วันนี้คูโบต้าฟาร์ม อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง นำเจ้าหน้าที่มูลนิธิโครงการหลวงจำนวน 17 คน ร่วมศึกษาดูงานด้านนวัตกรรมเกษตรครบวงจรในพื้นที่ดังกล่าว ประกอบด้วยนักวิจัย นักส่งเสริมการเกษตร และหัวหน้าศูนย์พัฒนาโครงการหลวง ฟาร์มแห่งนี้ดำเนินงานในรูปแบบเกษตรสมัยใหม่ในระดับภูมิภาคอาเซียน ใช้นวัตกรรมเกษตรครบวงจรเพื่อยกระดับให้เป็นเกษตรแม่นยำมีประสิทธิภาพ ให้ผลลัพธ์คุ้มค่า โดยนำเทคโนโลยี IoT ที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้ ภายใต้แนวคิดการทำเกษตรครบวงจรจากต้นน้ำถึงปลายน้ำจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งสาธิตนวัตกรรมเทคโนโลยีเครื่องจักรกลทางการเกษตร แก่เกษตรกรและผู้สนใจ เพื่อนำความรู้กลับไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยแบ่งพื้นที่การเรียนรู้ออกเป็น 9 โซน อาทิโซนเกษตรแม่นยำข้าวและพืชหลังนา โซนเกษตรทฤษฎีใหม่และโซนพืชสวนเป็นต้น ทั้งนี้การดำเนินงานในฟาร์มดังกล่าวนี้มีรูปแบบสอดคล้องกับเป้าหมายแนวทางพระราชทาน ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงได้เร่งสืบสานรักษาต่อยอด การวิจัยองค์ความรู้และนวัตกรรมที่เหมาะสม ไปพัฒนาต่อบนพื้นที่สูง ในการส่งเสริมแก่เกษตรกรสู่การพัฒนาที่ครบวงจร ทั้งการเกษตรสังคมสิ่งแวดล้อมและการตลาดสามารถใช้พื้นที่เกษตรเป็นไปอย่างคุ้มค่า ลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยว หันมาใช้ระบบเกษตรผสมผสาน ส่งเสริมการสร้างป่าเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ และสร้างป่า โดยเป็นตัวอย่างการทำเกษตรที่สูงที่นำเทคโนโลยีมาใช้อย่างสมดุล อีกทั้งเสริมสร้างให้บุคลากรทั้งนักวิชาการและเกษตรกรเกิดการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพให้ทัดเทียมนานาประเทศต่อไป